ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อพัฒนาการศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลา 6 เดือน ของ นางศิริพร พงษ์เนตร ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดราษฎรบำรุงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ นางศิริพร พงษ์เนตร เกิดเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2511 อายุ 56 ปี อายุราชการ 31 ปี เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ภูมิลำเนาจังหวัดปทุมธานี วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตสาขาประถมศึกษาวิทยาลัยครูเทพสตรี ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โรงเรียนวัดราษฎรบำรุง ตั้งอยู่เลขที่ 2 หมู่ 5 ตำบลบึงกา 3 อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี โรงเรียนวัดราษฎรบำรุง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนจำนวน 180 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน องค์ประกอบการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพ และแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนวัดราษฎรบำรุง มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 4 ปี มีการจัดทำแผนปฏิบัติการกลุ่มบริหารงานวิชาการที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านการอ่านเขียนของผู้เรียน ด้วยการนำกระบวนการ 3R&W อ่าน ซ้ำ จำ เขียน มาใช้ในการแก้ไขปัญหาของผู้เรียน มีการวางแผนตรวจสอบทบทวนหลักสูตร นำผลสรุปการติดตามการใช้หลักสูตร มาใช้ในการวิเคราะห์ ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนวัดราษฎรบำรุง และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ ปรับปรุงตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทาง เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสมรรถนะด้านความฉลาดรู้ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า และจัดรายวิชาเพิ่มเติมให้มีผลการเรียนรู้เหมาะสมตามโครงสร้างหลักสูตรที่จัดให้ผู้เรียนเพื่อพัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ มีการดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกระบวนการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ตามแนวคิด Active Learning หรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ทฤษฎีการเรียนรู้ หรือวิธีการสอนที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามศักยภาพของผู้เรียน มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ การจัดทำคำอธิบายรายวิชา การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ตลอดจนแนวทาง การจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน และเน้นการจัดการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับโอกาส และสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดระหว่างทาง โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้และเน้นการประเมิน ในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นการประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นหลัก และตามตัวชี้วัดปลายทางจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นที่การประเมินผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เน้นการวัดและประเมินผลแบบเป็นทางการ ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2566 ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดีตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองสมรรถนะ มีผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ ทั้งด้านคณิตศาสตร์และด้านภาษาไทย มีนักเรียนผ่านการประเมินด้านภาษาไทย 100 คะแนนเต็มจำนวน 4 คน และมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาภาษาไทย มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การเขียนประกวดเรียงความเฉลิมพระเกียรติร้อยถ้อยคำร้อยความทรงจำจากดวงใจ 7 ทศวรรษทักครองธรรมทักครองไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 แบ่งเป็นระดับกลุ่มพื้นที่การศึกษาเขตตรวจราชการที่ 2 ในระดับประถมศึกษา และระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี ในระดับชั้นมัธยมศึกษา ได้รับรางวัลจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ 3 รางวัล ได้เหรียญทอง 10 รางวัล เหรียญเงิน 6 รางวัล เหรียญทองแดง 10 รางวัล และเข้าร่วม 4 รางวัล รวมทั้งสิ้น 33 รางวัล และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันเปตองยุวชนรอบโรงไฟฟ้าวังน้อย ระดับมัธยมศึกษา จากโรงไฟฟ้าวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม โดยกำหนดให้ครูจัดทำสื่อหรือนวัตกรรมนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดให้มีสื่อคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนที่ทันสมัย มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการนิเทศ PORA Model ครูผู้สอนมีขั้นตอนการวัดผลและประเมินผลใช้เครื่องมือและวิธีการที่เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ หรือผลการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชา มีการรวมกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาสื่อนวัตกรรม และแนวทางการแก้ปัญหาและสะท้อนผลการสังเกตการสอนร่วมกันสัปดาห์ละ 2 ชั่วโมง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูมีการทำวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อยปีการศึกษาละ1เรื่อง เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้หรือพฤติกรรมของผู้เรียน และมีการพัฒนานวัตกรรมมาใช้ในการเรียนการสอน มีการจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าบริหารสถานศึกษา มีการบังคับบัญชาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาตามบทบาท อำนาจและหน้าที่ บริหารกิจการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับนโยบายและวัตถุประสงค์ของสถานศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพุทธศักราช 2547 จัดระบบบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีการบริหารงานทั้ง 4 งาน งานวิชาการ งานบริหารบุคคล งานงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างเป็นระบบและชัดเจน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้ารับการพัฒนาศักยภาพที่สอดคล้องกับการปฏิบัติหน้าที่มากกว่า 20 ชั่วโมงต่อปี โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีการจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะเชิงบวกแก่นักเรียน เช่น ความรับผิดชอบ ความมีวินัย ความซื่อสัตย์ และการเคารพผู้อื่น ผ่านกิจกรรมประชาธิปไตย สภานักเรียน กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี การแนะแนวการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น สถานศึกษามีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและให้ครูประจำชั้นดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% และดำเนินการคัดกรองผู้เรียนรายบุคคลเพื่อทราบถึงปัญหา จะได้หาแนวทางแก้ไขและให้การช่วยเหลือต่อไป มีการดำเนินงานตามหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการดำเนินงานตามหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินงานด้านธุรการในการจัดประชุม จัดทำรายงานการประชุม และแจ้งมติที่ประชุมให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ และรายงานผลการดำเนินการให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทราบ องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน โดยมีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วย MGS Model นำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษามาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2567 และนำไปปฏิบัติโดยจัดทำโครงการรวมทั้งสิ้น 27 โครงการ มีการดำเนินแผนงานอย่างเป็นระบบและมีการกำกับติดตามผลการดำเนินโครงการ มีการสร้างนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนากระบวนการการบริหาร ACPR2 เพื่อส่งเสริมความสามารถด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สนับสนุนการสร้างสื่อสร้างคลังสื่อ และนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ มีการส่งเสริมให้ผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในสถานศึกษา มีการทำงานร่วมกัน มีส่วนร่วมในการทำงานเป็นทีม มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสถานศึกษาในการดำเนินการตามแผนงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้ามีการพัฒนาความร่วมมือผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์กับผู้เรียน คณะครู และบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียน มีการดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สถานศึกษามีการให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน มีการให้บริการใช้อาคารสถานที่ การให้บริการยืมวัสดุอุปกรณ์ ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากร ได้ประสานความร่วมมือกับเจ้าอาวาสวัดราษฎรบำรุง ชุมชน ผู้ปกครอง กองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้าวังน้อย มีการส่งเสริมงานจิตอาสา และอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ เพื่อให้ตนเองมีสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น ได้ร่วมเป็นคณะกรรมการการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ร่วมเป็นวิทยากรการอบรมพัฒนาให้ความรู้ครู ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการพัฒนานักวิจัย และศักยภาพนักวิจัย เป็นประธานสนามสอบ RT NT โรงเรียนวัดราษฎรบำรุง ข้าพเจ้าได้นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน ได้เข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน 3 มิติ 3D ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 3 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานปล่อยอิสระ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศ อันดับ 1 กิจกรรมต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา ได้เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ รวมทั้งการสร้างและสนับสนุนในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีรูปแบบและวิธีการที่หลากหลาย ผ่านการร่วมมือของกลุ่มบุคคลที่มีปัญหาร่วมกันในการแลกเปลี่ยนความรู้ นวัตกรรม และเทคนิคการสอนเกิดเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน มีการเรียนรู้ร่วมกัน ทำงานร่วมกัน ช่วยกันแก้ปัญหา มีความรับผิดชอบ ปรับปรุงการสอน พัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของนักเรียนได้ดี ข้าพเจ้ามุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพสู่สังคม และอนาคตที่ยั่งยืน รองรับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21